ได้แล้วค่ะ อันนี้เครื่องของลูกค้านะคะ iPhone สิบห้า
อ๋อ
Pro ค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ๊ยสวยมากเลยโอ้พอดีว่าพี่สนใจอยากเปิดผ่อน iPad ด้วยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมเอ่ย
อ๋อ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นเปิดผ่อน ห้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทอีกด้วย แต่ว่าโปรนี้วันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
วันสุดท้ายด้วยอุ้ยโปรดีโปรดีมากเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะพี่ให้ไปเลยหนึ่งร้อยบาทโปรดีขนาดนี้
อุ๊ย ลูกค้าใจดีจังเลย
ใช่ คนใจดีเขาเป็นคนสวยแล้วใจดีมากเออ
อ๋ออุ๊ยถ้าลูกค้าสวยและใจดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูคืนลิปให้ค่ะ พอดีเมื่อกี้ลูกค้าลืมตอนไปเข้าห้องน้ำแล้วเห็นแบบสีปากลูกค้าสวยดีหนูก็เลยแบบอยากใช้บ้างแต่ว่าคืนให้นะคะ
โอ้ อ๋อขอบคุณค่ะอุ้ยตัวเองก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย งั้นงั้น งั้นพี่ขอคืน Care Bear
ฮะ
พอดีว่าพี่เปิดโปรไม่ทันตุ๊กตา Care Bear ไงอยากได้ตอนนั้นน่ะ
อื
เออก็เลยเห็นมันตั้งอยู่ก็เลยเอาเอาซะหน่อยแต่ว่าพี่โอ้ยคืนให้ก็ได้มีน้ำใจขนาดนี้เนาะ
ม อ๋อ โอ้ ไหนๆลูกค้าก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เหมือนกันใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูคืน
เออ เอ้ย
AirPods สองของลูกค้าให้ค่ะเมื่อกี้
แอร์พอส่งด้วย
เมื่อกี้วางไว้แล้วเผลอหนูก็เลยแบบหยิบมา
โอ้ยดีนะเนี่ยเป็นคนมีจรรยาบรรณนะเนี่ยพี่เกือบไม่มีใช้แล้วเนี่ย
อืม
ไหนๆก็คืนแล้วมีใช้แล้วงั้นพี่ก็ขอคืน AirPods Pro แล้วกันเนาะ
อื
พอดีว่าติดมือมานิดนึง
ม แพงเลยนะคะเครื่องนี้ก็คือเกือบหมื่นเลยนะคะลูกค้า
โอ้ เหรอคะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ครบหมดแล้วนะ งั้นพี่ไปก่อนนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งเมื่อกี้ที่ลูกค้าได้ไปเป็นกล่องเปล่านะคะ
อะไรเอ่ยอะไรอีก กล่องเปล่าด้วย
เพราะว่า สิบห้า Pro เครื่องจริงอยู่นี่ค่ะ
โอ้ วิ ถ้าน้องมีคุณธรรมกับพี่ขนาดนี้งั้นพี่จะบอกให้ก็ได้ว่าพี่ไม่เอาแล้วสิบห้า Pro เพราะว่าพี่หยิบสิบห้า Pro Max มาแล้วขอบคุณค่ะ
ฮะ เฮ้ย